รีวิวการฉีดฟิลเลอร์หน้าละมุนนะคะของน้องหมอเต๋า EB.bahboh ค่ะ ฉีดยังไงนะคะ ให้หน้าละมุนไม่โป๊ะนะคะจำนวนฟิลเลอร์เกือบ สิบ ซีซี ฉีดไปทั้งหมดกี่ครั้งนะคะ เปิดหมดในคลิปนี้กันเลยค่ะ และนี่ก็คือครั้งแรกนะคะที่เราเจอกัน
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับไงแนะน
ไม่ใช่มีแค่น้องหมอเต๋านะคะ น้องหมอบิวก็มาทำด้วยทุกคน เดี๋ยวไว้จะมารีวิวนะคะ ว่าน้องทำอะไรไปบ้าง นี่นะคะคือครั้งแรกทุกคน
ำบ้าบอค่ะ
เพจ อี บี บ้าบอนะครับก็คืออยู่กับพี่ออยวันนี้ก็คือจะมาให้พี่ออยทำสวยให้ก็คือเป็นลูกศิษย์พี่ออยไงเวลาเราจะทำหน้าเนี่ยเราก็ต้องทำกับระดับครูอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยคนเดียวที่จะยอมให้ฉีดฟิลเลอร์ให้ก็คือพี่ออยเท่านั้น
เอ้ย
เราเริ่มจากการปรับโครงหน้านะคะด้วยฟิลเลอร์จำนวนทั้งหมด
อย่างเงี้ยข้อนึงคือ
สองถึงสามซีซี
ข้อนึงคือเต่าเขาบนบน structure เขาเรียกว่าโครงกระดูก
ด้วยกันค่ะโดยการปรับโครงหน้านะคะเป็นการวางฟิลเลอร์ในชั้นลึกค่ะแก้ไขปัญหานะคะ
ปรับรูปหน้าจริงๆอันนี้คือจริงๆที่ คน
เรื่องของความหย่อนคล้อยหน้าไม่เท่ากันนะคะช่วยปรับสัดส่วนนะคะของใบหน้าให้ดูเป็นธรรมชาติ
แบบ ใคร หน้าไทยร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นพี่ออย เออนิดๆโครงธรรมดา
แล้วก็มีความละมุนมากขึ้น โดยรวมนะคะ หน้าก็จะดูเด็กลงค่ะปัญหาความหย่อน
เพราะว่าจริง
เร็วมากครับไม่ถึง
คล้อยก็จะหายไปแถมหน้าเท่ากันมากขึ้นค่ะ
คือถ้าหลายๆคนเนี่ยกังวลว่าเจ็บอันนี้กล้า confirm เลยว่าเจ็บน้อยมากทุกคนเพราะว่ามันคือการฉีดปรับรูปหน้าคือมันจะฉีดไปในชั้นลึกฉีดชั้นลึกเนี่ยปกติไม่เจ็บอยู่แล้วเนาะพี่ออยแล้วก็อันเนี้ย
ๆอืม เออก็เจ็บเข็มอะธรรมดา
ไม่ใช้ยาชา
และนี่ก็คือผลลัพธ์หลังทำครั้งแรกนะคะ หน้ายกกันไปเลย ปัญหาหน้าไม่เท่ากันก็หายไปด้วยค่ะ ครั้งที่สองนะคะในการที่เราเจอกันเนี่ย
คราวนี้อ่ะอยากเปลี่ยนที่อะไรไม่ออกอย่างแรกหาเอฟเฟกต์ก่อนที่มันตรงสเปคนะคะ
น้องหมอเต๋าก็อยากจะมาปรับเรื่องของ
ต้องหาเอฟเฟกต์
เรียกว่างานผิวนะคะ แล้วก็สร้างมิติของหน้านะคะ ให้ดูดีมากยิ่งขึ้นค่ะโดยครั้งนี้นะคะ เราใช้เป็นฟิลเลอร์เนื้อนิ่มนะคะ เพื่อช่วยในการเขาเรียกว่าอุ้มน้ำให้ผิวนะคะ แล้วก็มีความเนียนเป็นธรรมชาติ ช่วยในการที่ทำให้ผิวเนี่ยดูฉ่ำน้ำเรียบเนียนชุ่มชื้นนะคะ รูขุมขนดีขึ้นด้วยค่ะทุกคน พี่หมอออยนะคะ ก็จะใช้เทคนิคในการปรับรูปหน้าร่วมด้วยนะ สามารถที่จะแก้ไขบริเวณใต้ตาค่ะ ที่ดูลึก
ขึ้น
ดูไม่สดชื่นได้นะมันก็จะสามารถที่จะช่วยเรื่องของงานผิวนะคะแล้วก็ปรับรูปหน้าเห็นไหมคะ
ใช่ใช่แล้วพี่ก็จะเก็บช่วงใต้ตาให้พี่ว่าเดี๋ยวพี่เก็บตรงนี้ให้นิดนึงเพราะว่า
ทำเสร็จเนี่ยข้างหนึ่งก็รู้สึกลิฟต์แล้วก็ยกขึ้นทันทีเลยค่ะ
อย่างนั้น เสร็จแล้วนะคะสองข้างเรียบร้อย
ว้าว
เอาจริงๆอ่ะดูสดใสขึ้นนะพี่จะบอกว่ามันทำให้หน้าเราดูเท่ากันขึ้น
ใช่ครับคือแสงอะมันสวยขึ้นที่ตกกระทบกับหน้า
เออ
และสำหรับครั้งล่าสุดนะคะที่เราเจอกันค่ะ
แบบไม่ชัดอยากกรอบหน้าชัดๆอยากแบบ
เออ
ด้วยการที่น้องหมอเต๋านะคะมีน้ำหนักขึ้นเพิ่มขึ้น
เป๊ะมุมนี้มุมนี้แล้วก็มุม
สี่ถึงห้า
เออ
สามร้อยหกสิบองศา
โลเลยนะเราก็อยากจะแบบมีขอบหน้าที่
เอาอีกแล้ว
ก็เลยต้อง
คมชัดค่ะเราก็เลยขอมาปรับรูปหน้าเพิ่มเติมนะคะในครั้งที่สามนี้เลยนะคะ
โทรมาหาพี่ออยแล้วก็ต้องมาจองคิวว่าเอ้ยให้พี่ออยเนี่ยปรับรูปหน้าเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยมันโอเคมากแต่ว่าแบบ
ด้วยการใช้ฟิลเลอร์นะคะทั้งหมด
เอ้ยเราอะน้ำหนักมากขึ้นแล้วหน้ามันก็เลยแบบ
สามซีซีด้วยกันนะคะช่วยในการที่จะทำให้กรอบหน้าคมชัดขึ้นนะ
มันก็เลยแบบไม่ได้สัดส่วนเหมือนเดิม
แล้วก็ดูหน้ายกนะคะ โดยเฉพาะหน้าข้างที่น้องแบบชอบนอนทับทำให้หน้าตกกว่าอีกข้างหนึ่งค่ะ เทคนิคนี้เนี่ยพี่หมอออยก็ใช้วิธีการจัดการกับขอบกรามนะคะ แล้วก็ใช้วิธีการลิฟต์หน้านะเหมือนเดิม แถมยังเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการเติมขอบปากให้ละมุนมากยิ่งขึ้นค่ะ น้องเต๋านะกังวลเรื่องของปากที่ดูหนาใหญ่อยู่แล้ว แต่พี่หมอออยเนี่ยมองแล้วว่าถ้ามิติของปากดูสวยขึ้นเนี่ย หน้าก็จะดูละมุนมากยิ่งขึ้น
นี่ พี่ออยดูดิ
เออ
<laughs>
ได้ของ
จับปุ๊บมีดบาดปั๊บเลยคมมาก
เออ <laughs> นี่จริงๆ
ของคมมาก
ใช้ยาไม่ได้เยอะนะเอาจริงมันก็
ไม่คือถ้าแบบเห็นตอนแรกนะครับ คือเราก็ตะแคงคุยแบบเนี้ยมันก็จะแบบไม่คมขนาดนี้ไม่แบบเป็นแบบเนี้ยแล้วตอนเนี้ยคือแบบคม
ใช่ใช่ อืมอืม
มาก
เออ
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่สังเกตได้คือตาข้างเนี้ยมันแบบ
ยกขึ้นนิดนึง
เมื่อกี้มัน ตกมากมันก็จะยกแล้วตรงเนี้ยมันก็แบบดึงขึ้นไปเลย
จบไปแล้วนะคะกับฟิลเลอร์ทั้งหมดเกือบ สิบ ซีซีค่ะ ใช้เวลานะคะ ปีกว่าทุกคนไม่ได้ฉีดอัดนะคะ ในครั้งเดียวค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะ น้องหมอเต๋าเนี่ยรีวิวไปแล้วใครอยากรู้รายละเอียดนะคะ ก็สามารถไปฟังน้องหมอเต๋าเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่เพจ EB.bahboh นะคะ หรือว่าลองดูนะคะ จะปักหมุดนะคะ ลิงก์ที่ได้ทำแต่ละ part ให้ทุกคนได้ดูกันอย่างละเอียดละเอียดเลยค่ะ ติดตามกันได้นะคะ ในพี่หมอพาสวยค่ะ